สวัสดีแฟนบอลลิเวอร์พูลทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ป๋องเดอะลิเวอร์วันนี้ก็จะนำเสนอข่าวสารเกี่ยวกับสโมสรลิเวอร์พูลมาพร้อมเสริมให้กับชาวเดอะค็อปทุกคนเช่นเคย ส่วนวันนี้จะมีข่าวใดที่น่าสนใจนั้น มาติดตามรับชมกันได้เลยครับ แต่ก่อนอื่นนั้นอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานป๋องเดอะลิเวอร์ด้วยกันนะครับ มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกเลยนะครับ คล็อปป์สนใจคุมสิงโตคำราม หลังวางมือในถิ่นแอนฟิลด์ เจอร์เก้น คล็อปป์ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลยังไม่มีความคิดที่จะอำลาวงการลูกหนัง โดยวางเป้าหมายทำงาน ต่อที่อังกฤษ และวาดฝันที่จะได้กุมบังเหียนคุมทัพสิงโตคำราม หลังหมดสัญญากับหงส์แดงในปี 2024 คล็อปป์ย้ายมาสร้างชื่อในเวทีพรีเมียร์ลีกได้อย่างยิ่งใหญ่ หลัง บอกลาทีมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์หลังจบซีซั่นฤดูกาล 2014-2015 และได้รับการแต่งตั้ง ให้เป็นนายใหญ่เดอะเรดแมชชีนต่อจากแบรนดอน ร็อดเจอร์ที่ทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังในเดือนตุลาคมปี 2015 ถึงในขณะนี้กุนซือเมืองเบียร์พาทีมดังจากย่านเมอร์ซี่ไซด์ประกาศศักดาคว้าแชมป์กับหงส์แดงไปแล้วถึง 5 รายการ ไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีก ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ยูฟ่าซูเปอร์คัพ ฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพ และคาราบาวคัพได้สำเร็จ แถมในฤดูกาลนี้ยังได้ลุ้นสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับวงการฟุตบอลอังกฤษ ด้วยการเป็นทีมแรก ที่กวาดได้ทั้งหมด 4 แชมป์ในฤดูกาลเดียว แต่อย่างไรก็ดี เท่าที่ผ่านมาคล็อปป์ก็ได้แสดงถึงจุดยืนที่ชัดเจนว่าต้องการอำลาถิ่นแอนฟิลด์หลังจบหมดสัญญา กระทั่งล่าสุดบิลสื่อดังจากเยอรมันก็ได้ระบุว่าเขามีความตั้งใจที่จะใช้ชีวิตต่อในถิ่นอังกฤษต่อไป โดยก่อนหน้านี้คล็อปป์ถูกคาดหมายจะได้รับตำแหน่งนายใหญ่แห่งทีมชาติเยอรมันต่อจากโยอาคิมเลิฟหลังจบศึกยูโร 2020 แต่คล็อปป์ก็ไม่ได้ ให้ความสนใจเกี่ยวกับกระแสข่าวนี้แต่อย่างใด จนกระทั่งฮันซี่ฟลิกที่ได้เข้ามารับหน้าที่นี้แทน ในขณะที่บิลก็ยังได้อ้างอีกว่าคล็อปป์เขามีความใฝ่ฝันที่อยากจะคุมทัพทีไลออนในอนาคต แถมมีสิทธิ์ได้รับการพิจารณาไม่น้อยจากผลงานในการปลุกปั้นเจียระไนนักเตะเลือดผู้ดีอย่างจอร์แดนเฮนเดอร์สันและเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ได้อย่างมหัศจรรย์ขณะเดียวกันสไตล์การคุมทีม ที่เล่นเกมรุกที่ดุดันเฮฟวี่เมทัลตามฉบับของนายใหญ่เลือดดอย ก็น่าจะเป็นที่โปรดปรานและถูกอกถูกใจต่อทาง FA เป็นอย่างมากพอสมควร อีกทั้งแฟนบอลสิงโตคำราม ต่างก็อยากที่จะเห็นทีมชาติของตัวเอง เล่นบอลบุกกดดันโหมกระหน่ำใส่คู่แข่งแบบนี้มานานแล้วเช่นเดียวกัน เดอะค็อปใจหาย โอริกี้โบกมือลาหงส์หลังตกลงกับมิลานเรียบร้อย คอเรลิเอ เดโลสปอร์ต สื่อชั้นนำจากอิตาลีรายงานว่า ดิว็อค โอริกี้กองหน้าทีมชาติเบลเยียมที่กำลังจะหมดสัญญากับ ทางลิเวอร์พูลหลังจบฤดูกาลนี้ใกล้จะเซ็นสัญญาล่วงหน้ากับเอซีมิลานจ่าฝูงในศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีหลังจากที่ทั้งสองฝ่ายบรรลุข้อตกลงในหลักการเบื้องต้นกับทางปีศาจแดงดำได้เป็นที่เรียบร้อย โอริกี้มีสัญญากับลิเวอร์พูลจนถึงแค่ซัมเมอร์นี้เท่านั้นโดยที่เขาสามารถเจรจากับต้นสังกัดใหม่ได้โดยทันทีโดยไม่ต้องผ่านทางสโมสรปัจจุบันแต่อย่างใด โดยแหล่งข่าวระบุว่าดาวเตะวัย 26 ปีนั้นได้ตกลงปากเปล่ากับทางเอซีมิลานเรื่องค่าเหนื่อยแล้ว รายงานระบุว่าโอริกี้จะได้รับค่าเหนื่อยจากเอซีมิลานฤดูกาลละ 4 ล้านยูโรหรือราวประมาณ 148 ล้านบาท แต่ยังเหลือข้อตกลงในเรื่องของโบนัสและค่านายหน้าให้กับเอเย่น อย่างไรก็ตามทีมดังจากกัลโช่เซเรียอาอิตาลีมั่นใจว่าจะสามารถบรรลุข้อตกลงนี้ได้โดยสมบูรณ์ แบบ ไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า ถึงแม้ว่าโอริกี้จะได้รับความสนใจจากหลายสโมสรในเวทีพรีเมียร์ลีกอยากจะให้แข้งรายนี้ โชว์ฝีมือที่นี่ต่อไปแต่คาดว่าเจ้าตัวน่าจะต้องการอยากย้ายออกไปหาประสบการณ์ใหม่ๆ ในลีกอื่นที่ยังไม่เคยได้สัมผัสมากกว่าหลังจากที่เคยได้ลิ้มลองเล่นให้กับลิวในลีกเอิงฝรั่งเศสและวอล์ฟบวกในบุนเดสลีกาเยอรมันมาก่อนหน้านี้แล้ว อเรลิโอซูฮกเทนล็อบโบฟูลแบ็ก ที่จัดจ้านครบเครื่องสุดๆฟาบิโอ ออเรลิโออดีตแบ็กซ้ายจอมปั่นฟรีคิกแดนแซมบ้าของลิเวอร์พูลออกมากล่าวยกย่องเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์และแอนดรูว์ โรเบิร์ตสันสองดาวเตะรุ่นน้องที่ลิเวอร์พูลว่าเป็นฟูลแบ็กที่ครบเครื่องสมบูรณ์แบบที่สุด อดีตแบ็กซ้ายชาวบราซิเลียนลงเล่น ให้กับทัพหงส์แดงไป 134 นัดตลอด 6 ปีที่รับใช้หงส์แดงและเตรียมที่จะกลับมายังถิ่นแอนฟิลด์อีกครั้งในเกมการกุศลระหว่างตำนานลิเวอร์พูลพบกับตำนานบาร์เซโลนาในวันเสาร์นี้โดยได้กล่าวชื่นชมถึงความยอดเยี่ยมของสองฟูลแบ็กรุ่นน้องว่า ผมเคยเห็นแบ็กซ้ายชั้นยอด 2-3 คนในระหว่างอาชีพของผม ออเรลิโอในวัย 42 ปีกล่าวมีทั้งคนที่เล่นเกมรับได้อย่างแข็งแกร่งบางคนก็เล่นเกมรุกได้อย่างแข็งแกร่งแต่ถ้าคุณมองดูฟูลแบ็กทั้งหมด ล็อบโบเขาเล่นได้อย่างสมบูรณ์แบบทั้งรับและรุกเขาทำประตูได้มากมายเขามีความเร็วเขามีความแข็งแกร่งดุดันซึ่งเขาเป็นสุดยอดในรายชื่อของผม คุณคงไม่สามารถพูดอะไรแตกต่างออกไปจากนี้ได้ เขาบ่งบอกถึงตัวของเขาเอง ล็อบโบกับเทรนต์ทำทุกอย่างที่จำเป็นสำหรับตำแหน่งฟูลแบ็กอย่างที่ผมเคยพูดเกี่ยวกับโรเบิร์ตสันก่อนหน้านี้ เขาสามารถ ทำตำแหน่งนี้ได้ดี เช่นเดียวกับเทรนต์ ในตำแหน่งฟูลแบ็กที่สมบูรณ์แบบ ทั้งสองใช้เวลาในเกมด้วยการขึ้นขึ้นลงลงในสนาม พวกเขามีส่วนอย่างมากในการ เล่นของทีม เราสามารถพูดได้จริงๆว่า ทั้งสองคนนี้เกิดมาเป็นฟูลแบ็กที่สมบูรณ์แบบโดยแท้จริง หงส์สนใจคว้าตัวแอนโทนีปีกอาแจ็กมาเสริมทัพ UOL สื่อในประเทศบราซิลรายงานว่า ลิเวอร์พูลเตรียมลงสนามแข่งขันกับอีกหลายทีมในเวทีพรีเมียร์ลีกรวมถึงบาร์เซโลนาจาก ประเทศสเปน แสดงความสนใจในการที่จะเซ็นสัญญากับแอนโทนีปีกของอาแจ็กอัมสเตอร์ดัม หงส์แดงกำลังมองหาทาง เลือกออปชั่นในแนวรุกใหม่ๆ ที่มีความหลากหลายในช่วงซัมเมอร์นี้ แม้ว่าจะเพิ่งคว้าตัวหลุยส์ ดิอาซมาจาก FC ปอร์โตในช่วงตลาดซื้อขายหน้าหนาวที่ผ่านมาก็ตาม โดยเชื่อกันว่าเจอร์เก้น คล็อปป์ยังคงพยายามที่จะมองหาแนวทางใหม่ๆในด้านเกมรุก เพื่อเข้ามาทดแทนที่โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ โรเบโต เฟอร์มิโน และซาดิโอ มาเน่ ที่เริ่มโรยลาอายุมากขึ้นทุกวัน และมีแววที่จะพากันโบกมืออำลาถิ่นแอนฟิลด์ในอีกไม่นาน หงส์แดงมองไปยังตัวเลือกต่างๆ ที่เล่นริมเส้นได้ และหนึ่งในนั้นก็คือแอนโทนีที่กำลังทำผลงานได้ดีกับยักษ์ใหญ่ในศึก เอเรดิวิซีลีกเนเธอร์แลนด์ โดยสตาร์ชาวบราซิเลียนย้ายจากเซาเปาโลมาอยู่กับอาแจ็กเมื่อปี 2020 ด้วยค่าตัวเพียง 13 ล้านปอนด์และอาจจะเพิ่มเป็น 18.2 ล้านปอนด์ โดยซีซั่นนี้เขาลงเล่นไปแล้ว 33 เกม และทำไปได้ 12 ประตูกับอีก 10 แอสซิสต์ โดยรายงานระบุว่าอาแจ็กได้ตั้งค่าตัวของปีกวัย 22 ปีเอาไว้ที่ 33 ล้านปอนด์ ซึ่งทำให้หลายสโมสรแสดงความสนใจขึ้นมาโดยทันที ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อติดตามข่าวสารสดใหม่ทุกวันจากป๋องเดลิเวอร์ได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามทุกช่องทางครับ สวัสดีครับ